I'm begging, begging you.
ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ RACHAN ผู้ชนะสิบทิศนะครับวันนี้อยู่ในเว็บ คิว คิว หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเอง วันนี้ก็สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์ด้วยแล้วกันนะครับเวลาตอนนี้ สิบสี่นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ก็เป็นการมาเล่นในส่วนของคลิปแรกนะครับซึ่งเรามาลุยในส่วนของ challenge กันต่อนะเป็น อี พี ที่สามสิบสองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะผมจะลองเล่นในลักษณะของลายเทียบดูนะ เพราะว่าผมเห็นห้องเนี่ยมันลากมาละต้นเกมนะแต่ว่าลากลากน้ำเงินมาห้าไม้เลยอ่ะ ก็คิดว่าน่าจะลุ้นได้อยู่นะสำหรับการเล่นลายเทียบแบบสั้นๆนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ มาดูกันว่าวันนี้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับช่วงนี้เล่นเล่นเล่นแล้วรู้สึกว่ามันขึ้นยากนะสำหรับ challenge นะแต่กำไรรายวันเนี่ยก็ยังพอไปได้อยู่นะครับ อ่ะโอเคอ่ะมานะครับสรุปว่ามาเนี่ยเห็นป่ะคือ pattern ในลักษณะที่นะครับที่มีการลากสาม สี่ขึ้นไปเนี่ยเวลามันตัด โอกาสเบิ้ลสีเดิมเนี่ยมันจะมี อ่ะอย่างต่ำๆก็มีสองไม้แน่ๆนะตอนนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองตามต่อนะ ถามว่าโอกาสลากมันมากขนาดไหนจริงๆมันก็ มันก็ห้าสิบ ห้าสิบนะสำหรับการการการเทียบเนี่ย แต่ pattern ในการเล่นเนี่ยมันช่วยเราไว้ได้เยอะนะสำหรับ trick หรือว่า อ่ารูปแบบการการเล่นที่ชัดเจนเนี่ยผมว่ามันช่วยเราได้เยอะ มันทำให้เราไม่สับสนแล้วก็ไม่ตบตีความคิดตัวเองด้วยในบางจังหวะนะ โอ้โหแปด โอ้โห โดนนะครับไม้นี้อ่าโอเคไม่เป็นไรสรุปว่าไม้เราแค่สองไม้แล้วก็ตัดอีกแล้ว อ่ะมาดูกันต้อง คือวันนี้ต้องลุ้นเอากำไรขึ้นมาให้ได้จะมากจะน้อยก็ขอแค่ขยับนะ อ่าขอทบนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับจังหวะไหนที่เรารู้สึกว่า ไม่มั่นใจเราข้ามได้เราก็ข้ามแค่นั้นเอง ไม่จำเป็นต้องลงทุกไม้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ซึ่งถ้าเป็นการลากต้นเกมเป็นแกนลักษณะนี้อันนี้สามารถเล่นได้นะครับ คือเราสามารถเล่นได้ถ้าเป็นช่วงต้นเกมนะ ต้นเกมเนี่ยเล่นได้อยู่ แต่ถ้าลักษณะนี้มันมาเกิดกลางเกมเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ อ่าโอเค มาดูกันว่ามันจะเป็นปิงปองให้เราจริงๆหรือเปล่า ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไว้ใจมาก แต่แค่คิดว่านะครับแนวทางมันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะ อ่ะลองดูนะ มาดูกันว่าไม้จะลงน้ำเงินหรือเปล่า แต่ถ้ามานะผมพูดเลยว่าโอกาสลุ้นนะครับในการลากปิงปองเนี่ย อาจจะได้เห็น ในช่วงต้นเกมก็เป็นได้อ่ะ เปิดมา เท่าไหร่อ่ะ โอ้โหเจ็ดแต้มของเขาโอ้เรียบร้อยโดนเห็นแล้ว คือเลขยังไม่ขึ้นเลยแต่ว่ามองไปที่น้องหมวยเปิดเนี่ยคือเบอร์สี่ เรียบร้อยเลยนะครับ สรุปว่าปิงปองก็ไม่ได้เข้าอีกตัดอีกนะฮะตอนนี้ เป็นลักษณะที่ ต้องดูอะลักษณะแบบนี้มันสามารถแปรปรวนได้ ซึ่งเราอาจจะวิเคราะห์ยากเลยทีเดียวถ้าเกิดว่ามันมีการล่าเกิดขึ้น สลับกับลายเบิ้ลเมื่อไหร่นะ ต้องดูเลยว่าถ้าไม่ไหวต้องหนีนะ ซึ่งเราจะไม่ยอมอยู่เพื่อเจ็บตัวแน่นอนนะครับ เท่าไหร่หน้าสวย โอ้แต่ว่าไม่ป๊อกโอ้โห ไม่ถึงอีก เขาหกเราเจ็ดเอ้ยเขาเขาเอ้ยเราหกเขาเจ็ด เสียดายเลยนะครับสรุปว่ามันลากลงมาเป็นสามสำหรับแบงเกอร์นะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองดูต่ออีกสักไม้หนึ่ง ซึ่งไม้เนี่ยเราจะยังไม่ทบนะ ขอแบบว่ารักษาในส่วนของของทุนเนี่ยอ่าไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง ความเป็นไปได้นะอันนี้คือพูดในมุมอ่าในมุมมองผมนะความเป็นไปได้ในการลากเนี่ย มันดันมีเปอร์เซ็นต์เยอะด้วยนะ สำหรับไม้เนี่ย อ่าดังนั้นก็ ค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่พอสมควร โอเค สรุปรอดนะครับได้คู่ด้วยอ่าโอเคมันต้องแบบนี้ อ่าสรุปว่ารอดตัวไปนะครับแล้วก็ได้คู่แปดทำงานด้วย อย่างน้อยๆนะอุ่นใจได้เปาะหนึ่งตรงที่มันไม่ได้ลากเกินสามนะ ถ้ามันกลับมาแบบนี้เราก็ยังมีโอกาสตามได้อยู่ อ่าตามลายปิงปองไปนะ มาลุ้นมาดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไง คือกำไรสะสมระยะยาวเนี่ยอย่างที่บอกนะมันเป็นการเล่นเหมือนเราเก็บสะสมเงิน ค่อยๆปั้นไปค่อยๆเก็บไป มันก็จะต้องมีวันที่มันยากบ้างนะครับง่ายบ้างนะฮะ เป็นดั่งใจบ้างไม่เป็นดั่งใจบ้างนะครับก็พยายามพยุง ให้มันตลอดรอดฝั่งอ่าโอเคมาอยู่นะครับ ก็คือผมแต่แต่อ่าโดยรวมที่ผมทำมา challenge ส่วนมากผมผมรอดเกือบทุกครั้งนะ แต่รอบเนี่ยรู้สึกว่ามันอาจจะมันถามว่ากำไรเยอะไหมกำไรเยอะ แต่มันอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงมา คือมันมาเหมือนมามาแบบ สะดุดช่วงประมาณขึ้น สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน เนี่ยประมาณเนี่ยแต่เมื่อวานเราก็ทำทะลุขึ้นมาได้ก็ถือว่าโอเครอดตัวไป เนี่ยมันอาจจะเจอนะวันที่มันยากก็ยากแบบติดต่อทั้งอาทิตย์เลยนะ โอ้โหโดนอีกแล้ว อ่ะสรุปว่าเป็น เป็นลักษณะสองตัดแน่นะรอดูเลย ไม่ขึ้นไปไหนเลย คือเล่นมานี่อยู่ที่เดิมนะ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละ อ่ะ ทบสู้นะครับไม้นี้ มาดูกันว่าจะเป็นการเข้าลายอิงซ้ำสามสีน้ำเงินอ่ะสีสีเดียวกันหรือเปล่าแดงแดงนะ ขออภัยนะ อ่ะคิดว่าน้ำเงินนะครับสีแดง ตอนนี้เราจับคู่นะครับมา ห้า โอ้เราสาม เท่าไหร่อ่ะ โอเค เอาเสมออ๋อเสมอโอเค คิดว่าจะจั่วให้เราลุ้นหน่อยนะสรุปว่าไม่จั่วให้เราลุ้นนะครับ อ่ะยังไม่รู้ผลนะครับก็ต้องตามกันต่อ ตามลุ้นกันต่อนะครับว่ามันจะเข้า pattern ลายอิงหรือเปล่า อ่ะ ในใจลึกๆก็แอบแอบมั่นใจนะแต่ก็ไม่ยังไม่อยากกล้าอัดมากนะครับ กลัวจะโดนนะ ก็เลยยังไม่อยากแบบ ใส่สุด <laughs> ต้องดูสถานการณ์ไปก่อนเหมือนเรานะครับเล่นแล้วต้องพยุงสถานการณ์ดูสถานการณ์ว่ามันอยู่ทิศทางไหน เอาช้าแต่เอาชัวร์นะ เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โหเห็นแล้วนะ ไม่ถึงนะครับไม่ถึงเขานะขาดแต้มเดียวสรุปว่าไม่อิงตัดอีก เนี่ยเห็นป่ะเริ่มละเริ่มไม่ค่อยจะเป็นดั่งใจละ ช่วงนี้เจอตลอดเลยไม่รู้เป็นไรเนี่ย สู้กันแบบ ยาวนานอะอะ แต่ว่าถามว่า scoreboard ห้องเนี่ย pattern โดยรวมเนี่ยถามว่าปกติไหม ถือว่าปกตินะครับ banker เจ็ด player แปดเสมอหนึ่ง แค่ banker กับ player มัน scoreboard ไล่ๆกันเนี่ยอันนี้ถือว่าปกติแล้วนะครับ สอง หนึ่ง เขาสองเราเท่าไหร่เราเป็นสาม เปิดมาเท่าไหร่ หนึ่งเพิ่มหนึ่ง อ่ะ ต้องลุ้นตั้งแต่หมวยเปิดเลยนะ ตอนนี้กลับมาหรือเปล่าต้องรอดู ไม้เมื่อสักครู่เป็นไม้ล่อหรือเปล่า กลัวมาเจอจังหวะแบบว่าจังหวะที่เรารู้สึกมั่นใจเนี่ย กลัวเจอจังหวะอะไรแบบนั้นนะ อ่ะลองดู โยนหินถามทางหน่อย มาดูว่ามันแต่จริงๆโอกาสเบิ้ลลายสองเนี่ยสองตัด อ่าผมว่าเปอร์เซ็นต์ในการเกิดขึ้นก็มี แล้วก็มีเยอะด้วยพอๆกันแหละ อ่ะรอรับมือยังไง โอ้โหว่าละไม่น่าพูดเลยนะ คือไม่น่าพูดเลยอ่ะพูดเหมือนเหมือนเรียกมาเหมือนเรียกไม้โดนอ่ะ โอ้โหป๊อกแปดเนี่ยเขาถือว่าเป็นสองตัดทีเนี้ย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซ้ำเลย ทบสู้นะครับไม้นี่มา เอาละเริ่มอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเป็นรองนะ เรากำลังเล่นเพื่อกำลังจะตามทุน ซึ่ง เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละเหตุการณ์มันจะเป็นลักษณะที่เล่น เล่นแล้วสวิงนะครับ อ่ะดูกันไป Q Q เอา Q ถูกจริงๆด้วย เท่าไหร่หนึ่ง เขาเปิดสามนะโอเคโดน เอาแล้วไง โอ้โหเหงื่อซึมเลย จากที่จะรีดเอากำไรนะครับตอนนี้โดนหมวยสกัดดาวรุ่งแล้ว อ่ะขออัดหน่อยนะเน้นๆสักสักดอกหนึ่งนะ ลุ้นลายตัดสามเนี่ยมันชัดนะจริงๆลายเนี่ยมันชัดมากเลย ชัดที่จะตัดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะว่าต้นเกมมันคือน้ำเงินไง น้ำเงินคือต้นเกมแถวแรกที่ลากลงเกินห้าไม้ ดังนั้น pattern สามเนี่ยมันจับคู่กันผมเลยคิดว่ามันเป็นคู่แล้วเนี่ยไม่น่าลาก อันนี้เป็นการสันนิษฐานนะ โอเคเห็นละโอ้อุ้ยคู่เหรอโอ้โหตาตอนแรกตาลาย ผมมองเป็นห้ากับสี่คิดว่าปอกเก้าที่ได้ปอกแปดนะครับสรุปว่าเป็นสี่คู่สี่ทำงาน โอ้มาถูกที่ถูกเวลาอีกแล้วนะ เป็นจังหวะสำคัญเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่เดี๋ยวรอดู โอ้กำไรละ เพราะตอนแรกสองหกตอนนี้ขึ้นมาสองเจ็ดนะ อย่างน้อยๆก็เป็นสัญญาณที่ดีนะเป็นสัญญาณที่ดีตรงที่เราก็มีการขับเคลื่อนของกำไรเนี่ยขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ว่าจะโดนอยู่ฝ่ายเดียวนะโถ ต้องสู้นะต้องสู้ นะลุ้นกันต่อนะครับไม้นี้ยังไง เปิดมา โอ้โห ไม่ต้องลุ้นละเห็นตั้งแต่แบบ เห็นตั้งแต่หมวยจับไพ่หงายอ่ะ คือเห็นว่าเป็นเก้ากับกับกับโกงนี่ก็คือรู้แล้วว่าโดนนะครับ อ้าวเอาอีกแล้วตอนนี้ เพิ่งได้มาก็โดนคืนไป อ่ะไม่เป็นไร สู้ต่อนะครับสู้ต่อ ตึงๆเลยอ่ะวันนี้โอ้โห มาลุ้นนะครับว่าจะเป็นการจับคู่ลายอิงสีตรงข้ามหรือเปล่านะแดงน้ำเงิน อันนี้คือผมเล่นลายอิงนะ ลายอิงสามสามเนี่ย ต้องมาเท่านั้นมา มาโอ้โห ไม่ต้องลุ้นแล้วมั้งเนี่ยเรียบร้อย เพิ่งได้มาแล้วก็โดนคืนนะครับเพิ่งได้มาแล้วก็โดนคืนคือตอนเนี้ย <coughs> ลักษณะนะผมมองว่าอาจจะเป็นไปได้ทุกรูปแบบเลย อันนี้คือถือว่ามันเป็นช่วงต้นเกมก็จริงนะ scoreboard ก็ถือว่าไม่ ไม่สวิงถือว่า balance แต่ลักษณะที่เรามาเจอมันอาจจะเป็นจังหวะที่อาจจะไม่ได้แบบ clean สักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ย มันเลยเป็นเหตุผลที่เราทำให้เราเนี่ยเล่นค่อนข้างยากพอยากมันตามมาด้วยจังหวะการทบความทบการทบเนี่ยให้รู้เลยว่าเรากำลังแบกความเสี่ยงนั้นอยู่ ถ้ามันไม่เข้าก็คือเรียบร้อยเลยนะครับ ทบเท่ากับเสี่ยง อ่ะแต่ก็สู้นะเจ็ดสวย โอเค เออกว่าจะมา อ่ะสรุปว่ามานะครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูยอดรวมนะ ยอดรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวลองใส่ไป โอเค อัดเลยไหมมาลองดูนะ ยอดรวมมาอยู่มาสองสองหก มาลุ้นมาดูไม้นี้นะครับว่าจะมาหรือเปล่า ขอเน้นๆนะขอเน้นๆ ขอเน้นๆ เท่าไหร่ โอเคใช่ไหมใช่โอเคอุ้ยได้คู่ด้วย โอ้โห มันต้องแบบนี้อ่ะตอนแรกกำลังลังเลอยู่ว่าใช่หรือเปล่านะ หรือว่าใช่นะครับ ในคู่จะทำงานโอ้ตอนนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเป็นสองแปด อ่ะไปต่อกำลังไหลนะกำลังไหลเราต้องรีบต้องรีบ หมายถึงว่าต้องต้องต้องรีบลุยต่อนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าคำว่ารีบเล่นนะลุยต่อหมายถึงว่าจังหวะกำลังมาแล้วดวงกำลังมาแล้วดังนั้นเนี่ย ให้ต่อเนื่องนะให้ต่อเนื่องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปฉุดลงนะ รู้สึกว่าเล่นมาเนี่ยเราเหมือนเราเล่น เพื่อตามทุนซะส่วนมากนะ ดังนั้นตอนนี้ลุ้นเอากำไรได้ละ ห้า เท่าไหร่อ่ะอุ้ยเจ็ดสวยโก้งโอ้โหเห็นละ ก็จั่วแม่นเกินนะบางทีเนี่ยไปจั่วเอาสี่มาเป็นเก้าหลังซะงั้นเลย จากที่เราจะได้นะครับกลายเป็นเราโดนอีกทีนี้ ไม่ไปไหนสักทีนะ มันจะขึ้นถึงหรือเปล่าเนี่ยในใจผมนะ ในใจผมจะขึ้นถึงหรือเปล่าเนี่ย อ่ะสู้ต่อ โอ้โห แต่ว่าสถานการณ์โดยรวมเนี่ยมันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะจริงๆเราทบสามไปแล้วนะใช่ป่ะหรือว่ายังยังเอ้ยมีดิมีจังหวะ ที่ผมทบสามอยู่นะครับที่ผมอัดไปสามพันอะ ลุ้นนะครับลุ้นจังหวะนี้ยังไง โกงกับโกงตัวละโอ้โหก้าวมาอีกแล้วอะ พอได้โดนเนี่ยโดนต่อเนื่องเลยนะ เนี่ยเห็นป่ะ คือพอได้โดนเนี่ยมันเป็นจังหวะพอพอโดนเนี่ยพอโดนปุ๊บมันโดนต่อเนื่องทันทีเลย ตอนนี้ตกลงมาอีกแล้วนะครับ สู้ได้ไหมเนี่ยวันนี้ หรือจะตกลงไปเลขสองเหมือนเดิมเนี่ย โอ้โห อ่ะลองลุยต่อนะครับมันลุ้นมาดูว่าจังหวะไม้อัดของเราเนี่ยจะเป็นยังไง ตัดหรือไม่ตัดรอดหรือไม่รอดนะฮะขึ้นอยู่กับไม้นี่แหละ ไม่รอดก็เตรียมตัววาวุ่นได้เลย โอ้โห เรียบร้อย เหงื่อมาเลยนะครับจากสถานการณ์เราที่แบบว่าเราเหมือนจะดีแล้วตอนแรกขึ้นมาได้นะ ตอนแรกสถานการณ์มันดูเหมือนจะโอเคนะมันขึ้นมาได้แล้วนะครับตกลงไปใหม่ โดนต่อเนื่องเลย อ่ะอาจต่อลุยต่อนะครับมา เอาจริงละผมว่าตัดผมว่าไม่น่าลากหรอก หลุนตัดนะครับไม้นี้ผมว่าตัดอะ เซนส์ผมมาแบบอย่างนั้นเลย เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยเจอเจอลักษณะลายที่มันสวิงอ่ะมันมันเป็นอาจจะไม่ได้เป็นแบบดั่งใจเราเท่าไหร่อะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าเจอนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่รับมือได้ที่สุดคือพยายามควบคุมอารมณ์ให้อยู่ อารมณ์เนี่ยสำคัญ โค้งโอเค อ่ะอย่างน้อยๆก็ ซ่อมแซม ซ่อมแซมในไม้สักครู่ที่เพิ่งโดนไปกลับมาได้นะอย่างน้อยๆ คิดว่าเป็นไม้ซ่อมแซมนะคือไม้เอาคืน อ่ะโอเคก็ยังกลับมาอยู่ที่ทุน ทีเนี้ย ขอซ้ำเลยผมมั่นใจละถ้ามันมาแบบเนี้ยเวลามันตัดจำ pattern แรกได้ไหมที่ผมบอกอะ ยังต่ำเลยนะ มันก็ต้องมาสองไม้คือมั่นใจอะแต่เราไม่เทนะ แต่ผมมั่นใจว่าไม้เนี่ยโอกาสเป็นไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอ้ถือว่าเยอะของผมละเยอะสุดๆละผมว่าน้ำเงินเนี่ยแหละมาไม้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มาก็ไม่มาก็คือ ไม่มาก็คือก็คือ ก็คือ โอ้โห ไม่มาก็คือ โอเค รอดโอเค แล้วได้คู่ด้วยนะครับจะบอกว่าถ้าไม่มาก็คือโดนแค่นั้นเอง <laughs> สรุปว่ามานะครับอ่า ดีว่าเราไม่พูดนะเราพูดอาจจะโดนก็ได้นะ ตอนนี้นะครับสถานการณ์กลับมาละ เฮ้ยเขายังเขายังชั่วหน่อยหายใจคล่องๆนะ ตอนนี้อู้ยขึ้นมาเป็นสองเก้าขออีกไม้หนึ่งมา ขออีกแค่ไม้เดียวนะครับถ้าไม้นี้มาพอแล้ว น่าจะถึงน่าจะถึงเลขสามจริงๆถามว่าผมคาดหวังว่าจะถึงเลขสามจริงๆผมไม่ได้คาดหวังนะ ผมก็คือเล่นปกติเล่นมาเรื่อยๆนะครับตามสถานการณ์แต่ถ้ามันถึงก็ขอบคุณมากแค่นั้นเอง ถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงถึงไม่ถึง โกง โอเค เห็นแล้วนะครับ ถึงถึงไหมเดี๋ยวรอดู ถึงไม่ถึงเดี๋ยวรอดู แต่คิดว่าอาจจะถึง ถึงนี่ไง ทะลุด้วยนะครับ สามหมื่นสองร้อย โอเค โอ้โหเหนื่อยจริงๆวันนี้ภารกิจ challenge นะครับ อี พี ที่สามสิบสอง ถึง สามหมื่น สักทีสำเร็จโอ้ ต้องตบมือก่อน <laughs> ใช้เวลาอันยาวนานนะครับสู้รอบนี้อ่ะแต่ว่าสุดท้ายเราทะลุเลขสามขึ้นไปได้แล้ว และหวังว่าหลังจากนี้เราจะทะลุขึ้นไปได้เรื่อยๆยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันแล้วผมเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังลงทุนอยู่แล้วก็ทำ challenge อยู่พยายามใจเย็นๆนะครับค่อยๆเล่นไปมันอาจจะมีวันที่ยากบ้างง่ายบ้างปะปนกันไปแต่เราต้องรับมือได้ อ่ะก็คงจะประมาณนี้นะครับยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม